ครับผม กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ กราบสวัสดีพี่น้องชาว TC สู่ผู้สู่คนครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวสงกรานต์ บรรยากาศค่ำๆมืดๆครับ กับด้านหลังบ่าวสงกรานต์เนาะ เตรียมตัวต้อนรับคนใหม่ครับ ได้ยินว่าคนใหม่สิมาครับ ได้ยินว่าคนใหม่สิมา เฒ่าแก่ก็มาเตรียมต้อนรับคนใหม่นะครับ มาเบิดครอบครัว หลานๆเพิ่นมาเล่นครับ มื้อนี้วันหยุด เทิงวันหยุด ของฝนตกนำ หลานๆเพิ่นมาเล่นแคมป์ มาเล่นหยังเนาะ บรรยากาศ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวคนใหม่ก็มา ว่าซั่นว่าอีก 5 นาทีว่าซั่น มาต้อนรับครับ มาเตรียมตัวต้อนรับ เบิ่งหลานๆ หลานๆเฒ่าแก่ พู้นเฒ่าแก่ผมอยู่พู้น โอ้ พาหลานขี่รถไถ <laughs> พาหลานขี่รถไถครับผม <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ฮัลโหล ชาโลม ชาโลม <laughs> เดี๋ยวพาเข้ามาเบิ่งข้างในนะครับ เบิ่งบรรยากาศข้างในครับ บรรยากาศข้างในเนาะ สวัสดีครับผม ยังอาจารย์
ไว้แต่เสริมหล่อครับผม
ไว้แต่เสริมหล่อ เอายังให้กันอีกเนี่ย โอ้ กระจก เอาไว้จะเปิดร้านตัดผมได้บ่ ไปเปิดร้านตัดผม
เสี่ยป๊อปควายงาม
เสี่ยป๊อปควายงาม บรรยากาศ เอาเสี่ย อีหยังนี่ เนื่องในโอกาสอีหยังเนี่ย เนื่องในโอกาสอีหยังครับเสี่ยครับ
ต้อนรับคนใหม่ครับ
ว้า ต้อนรับคนใหม่ ว่าได้ไหม
คนใหม่กำลังเดินทางมา
คนใหม่กำลังเดินทางมา
ครับผม
มาได้ไหม เอ้า อะไรนี่พี่ โอ้ย แย่อยู่ เดินเข้ามาก็เจอเลยเนาะ ทำอะไรปีเตอร์
โอ้ ข้าวครับ
ไปครับผม ครับ เอากินไปในห้องน้ำด้วยเวลาชักเอาอีก กินไปในห้องน้ำด้วย
บรรยากาศครับผมในแคมป์ต้อนรับคนใหม่ กับบรรยากาศต้อนรับคนใหม่ครับผม เฮ้ย ปีเตอร์ ทำอะไร เตอร์ทำอะไร ทำอะไรกิน
โอ้ ผมหุงข้าวต้อนรับคนใหม่ครับ
อ๋อ หุงข้าวต้อนรับคนใหม่อยู่
ครับผม
อ๋อ ครับ นี่แหละ นะครับ นะ ก็ได้ยินข่าวได้มาอยู่กับแคมป์บ่าวสงกรานต์เนาะ ครับ มีการต้อนรับกันเล็กๆน้อยๆครับผม ก็สิว่า โอ้ย มาอยู่นำบ่าวสงกรานต์ มันบ่ต้อนรับอีหยังดอก มันบ่นั่น โอ้ย มันบ่คือจั่งมันลงคลิป ก็สิว่าอีกละเนาะ ก็ธรรมดาครับ คนใหม่มาผมก็จั่งซี้ละเนาะ เว้าหลายอย่าห่าง คอแห้งอีกแล้ว แก้หนาวครับ แก้หนาว อันนี้ผมก็เตรียมการต้อนรับไว้ ผมก็ฮู้อยู่แล้วล่ะว่าแกสิมาฮอดมื้อนี้แหละ มื้อนี้แกสิมาฮอดเนาะ ก็บ่รู้ว่าตอนใด พอดีว่าเฒ่าแก่โทรมาประมาณว่าอีก 5 นาที 10 นาที เดี๋ยวคนใหม่สิมาเด้อ ว่าซั่นว่า เพิ่นบอกบาลาใบไว้ บาลาใบมาบอกผม ผมก็เตรียมการไว้ละ ผมเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะครับ เตรียมต้อนรับ โดยการเฮ็ดน้ำยาขนมจีน น้ำยาป่าครับผม เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดบ้านเฮาแหละ ง่ายๆ กะสิว่ามาแล้วบ่ต้อนรับบ่อิหยังเนาะ ต้อนรับน้องใหม่ครับผม ผมก็เตรียมการไว้ ไปเบิ่งครับ นี่เนาะครับเนาะ น้ำยาป่าครับ เฮ็ดน้ำยาป่าก็ตำปลาทูใส่ซื่อๆ นี่ล่ะ บ่ได้มีอิหยังมากมายครับ ก็ตอนปลาทูไปหยังนี่เนาะ เป็นน้ำยาป่าบ้านเฮาธรรมดานี่นะครับ ถือว่าเป็นการต้อนรับเล็กๆ น้อยๆ เนาะ เอิ้นขวัญกำลังใจของคนไทยที่สิมาใหม่เนาะ ผมก็เข้าใจ เพราะว่าผมเคยผ่านจุดนี้มา มาพ้อไอ้บรรยากาศแบบนี้ มาพ้อคนใหม่คนหยังต่างกันเนาะ มาพ้อรุ่นอ้ายรุ่นหยัง มันก็จิตใจมันก็อาจสิบ่อยู่กับเนื้อกับตัวปานใด เฮาก็เตรียมการต้อนรับครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ใส่ไก่ จักหน่อยก็ใส่ไก่ใส่หยัง เฮ็ดน้ำยาขนมจีนต้อนรับอยู่นะครับ ตอนนี้ก็แค่รอแกมาครับ รอแกมาดิ จักหน่อยเดี๋ยวก็สิเห็น บ่รู้ว่าแกสิจั่งใด <laughs> ต้องรอเบิ่งครับ ต้องรอเบิ่งคนใหม่ของแคมป์ผมที่สิมาตกอีกจักหน่อยครับ รอติดตามครับผม
เจ้าไปห่วงเจ้าเลย อยากไปดูไป ไม่ใช่ ถ่ายต่ออ่ะ เจ้ามาหมิ่นประมาทเจ้า เดี๋ยวเจ้าอยากถ่ายรูปไป นอนแหก บ่แม่นแหกนี้ บ่แม่นแหกนี้ล่ะ แหกนี้มันต่ำไม่เชื่อหรอ เรื่องอะไรล่ะ อีกแล้ว
ครับผม เฒ่าแก่เพิ่นเป็นจั่งใดผมบ่ฮู้เลย แต่ว่าเบิ่งเฒ่าแก่ผมครับ ฝนตกเด้ครับนี่ ฝนตก ลาวออกไปฮับลูกน้องครับ เบิ่งเอาโลด <laughs> ฝนตกลาวยังออกไปฮับลูกน้องอยู่ โอ้ ถือว่านี่ครับผม <laughs> โอ้ย มันสิได้หยังคักอย่างเดียว ฝนตกยังออกไปฮับลูกน้องอยู่ โอ้ มาพอดีครับผม มาพอดี บรรยากาศมาพอดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเขียน
สวัสดีครับ
บอส บอส คนใหม่มาแล้วพี่น้อง นี่ละรถคนใหม่มา โอ้ บรรยากาศกับฝนตก <coughs> กระเป๋ามีใบเดียวพี่ ใบเดียว โอ้ กับอีกใบหนึ่ง ครับผม โอเค โอ้ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง <coughs> อยู่ประเทศอิสราเอล โอ้ มา มา เข้าฮ่มก่อน เข้าฮ่มก่อน โอ้ย เป็นไงพี่ สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดขนาด เอ้า เจน <coughs> เอกสารอิหยังเราบ่เด้ โอ้ ฝนตก แท็กซี่ กลับมา
תביא money taxi.
กลับมา อยู่หั่น <laughs> ไป เดี๋ยวเราเคลียร์เอง โอ้ นี่แหละครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
לא רצית?
ครับ
ครับ
Yes.
ครับ
มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว อันนี้เราไปเคลียร์ไอ้ค่ารถค่าแท็กซี่ให้ไทยแลนด์ เราเคลียร์ค่าแท็กซี่ให้อยู่ เอา ไป เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในห้อง นอนนำกันในห้องผมนี่แหละ <coughs> แม่ เดี๋ยวจะเอากระเป๋าเข้าไปเบิ่งก่อนก็ได้ นี่นะ ห้องผมนี่แหละ นอนนำกัน นี่แหละ นอนนำกันกับผมนี่แหละครับผม คนใหม่มาแล้ว อันนี้ลูกพี่เรานอนอยู่ มาพี่ พี่เอากระโปรงกระเป๋าเข้ามาพี่ นี่ครับผม บรรยากาศในห้องต้อนรับคนใหม่ครับ นี่ อันนี้ต้องบอกแต่กี้เป็นเตียงผมนอนนี่แหละ เตียงนี่แหละ อันนี้ก็สิให้เราเนาะ ผมก็สินอนอยู่ฝั่งทางนี้ เตียงผม ผมก็สิให้เรา อันนี้ก็เป็นกระเป๋าผม เอามาแต่บ้าน โอ้ กระเป๋าคือใบใหญ่แท้ บ่ได้เอาขึ้นไว้พี้ติ เดี๋ยวผมย้ายกระเป๋าให้ จั่งใด
ใบเดียวได้ของผม
บ่ เอามาใบเดียวเลยแม่นบ่
เอาใบเดียว
นี่ล่ะเตียงผมเนี่ย แต่กี้ผมนอนอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย
เป็นได <laughs> เดี๋ยวจั่งเว้ากัน เดี๋ยวจั่งว่ากัน เอาอันกระเป๋าเอาไว้ก่อน
Come sleep, look, I got same, same mate.
เอาไอ้นั่นมาให้ลูกน้อง <laughs> เอาผ้าห่มมาให้ลูกน้องครับ ผ้าห่มกับอีหยังนั่นนี่ เกียน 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 อันนี้
איפה, לא, give me רגע פספורט.
พาสปอร์ตเจ้าให้เรา
פספורט.
โอ้ เรา
Give him กินข้าว
เห็นใบยา อันนี้ ทวี
ויסקי, กินข้าว
อันนี้ทวีกินข้าว
לא ויסקי.
วิสกี้ ตะกี้ ไอ้นิพนธ์บาท อันนี้โลยูเดีย <laughs> ตะกี้นิพนธ์ ตะกี้นิพนธ์ อันนี้โลยูเดีย วิสกี้
Me come from Nakhon.
อันนี้เป็นผ้าห่มครับ
Yes.
เถ้าแก่เอาให้
สงกรานต์
ครับผม
Mi same same Nakhon.
ก็เอาไอ้ผ้าห่มมาให้คนใหม่ครับ เอาผ้าห่มมาให้คนใหม่ แล้วก็น่าจะเป็น อันนี้ของผมน่าจะ
หมอน
เคยได้เนาะ หมอนเด้
หมอนกับผ้าห่มแต่ละ
เออ อันนี้หมอน อันนี้หมอน แล้วก็ผ้าห่ม โอ้ย ข้อยบอกลาวผิดตัวนี้ ข้อยว่าข้อยเอาหมอน ข้อยว่าข้อยอยากได้ผ้าห่มใหม่แหม
เออ สิเอามาให้ดอก
เออ อันนี้ผ้าห่ม อันนั้นหมอน โอ้ย เบิ่งผิด เมา บ่มีหยังมากมายดอก เมาครับพี่น้อง แล้วก็อีหยังนี่ น่าจะเป็นผ้าปูที่นอนนะครับ เถ้าแก่ลาวเอามาให้ตั้งแต่มื้อแรกเลยเนาะ ประมาณนี้ เป็นที่นอนใหม่ครับผม
ครับ
ครับผม อันนี้ อีหยังโดนี่ลูกพี่ เจ้าก็ออกมาเบิ่งนำข่อยแหน่ดู เจ้าให้ข่อยนั่นบ่
เฮ็ดให้เจ้ากินตั๊ว
ครับผม เฮ็ดไว้แล้วครับ ผมเฮ็ดไว้แล้วครับ โอ้ย อีหยังเนาะบาดนี้เนาะ อ๋อ เป็นไงพี่ แซ่บบ่ น้ำยาขนมจีน นี่ละ ต้อนรับแบบประมาณนี้ละ แซ่บบ่ คือจั่งใด บ่ คือบ่ เป็นไงนี่ล่ะพี่ ต้อนรับกันจั่งซี้ล่ะ บ้านเฮา คันมันบ่คือบ้านเฮาก็ มันก็สิประมาณนี้ล่ะ <laughs> หาข้าวหาน้ำให้พี่น้องกินครับ สิประมาณนี้แหล้วเนาะ ถามอีหลี อยู่พุ้นได้กินข้าวจักเทื่อละไป อยู่เทิงเคียงเทิงหยังได้กินข้าวจักเทื่อละไป
โอ้ ได้กินอยู่
บ่ กินขนมปังเด้อ มันอุ่นท้องอยู่บ่ กินขนมปัง คือบ่ เนี่ยเด้
พอกินก่อนแล้ว พอกินก่อนแล้ว
รอดตายเลยแม่นบ่เนี่ย รอดตาย รอดตายครับผม ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับการต้อนรับคนใหม่ ก็บ่รู้ว่าแกสิคิดจั่งใด แต่ว่าผมต้อนรับได้ส่ำนี้แหละ <laughs> ต้อนรับได้ดีที่สุดของผมแล้วนะครับเนาะ ก็เฮ็ดไอ้น้ำยาขนมจอดขนมจีนหยังให้แกกินเนาะ ผมเข้าใจนะครับ ผมเข้าใจถึงหัวอกสำหรับคนที่บินมาใหม่นะครับ ผมเข้าใจ ผมก็เลย ส่ำนี้นะ <laughs> ถือว่าเป็นการต้อนรับจากผมก็แล้วกันนะครับเนาะ สำหรับแกสิคิดจั่งใดผมก็บ่รู้คือกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็คงสิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะนะครับเนาะ จั่งใดก็สิสอบถามแกคือกันว่า สำหรับคลิปต่อไปเนาะ ผมก็สิถามแกอิหยังนู่นนี่นั่นเนาะ ก็จั่งใดก็จั่งถ้าติดตามคลิปต่อไปสำหรับพี่น้องที่กำลังสิมาใหม่นะครับเนาะ ผู้ใดที่ไปตกหม่องใด อันนี้ผมบ่รู้นะครับ ผมบอกก่อน ไปตกหม่องอื่นหม่องใดจั่งใด ผมบ่รู้ว่าสิต้อนรับแบบผมบ่จั่งใด ผมก็บ่รู้ อาจสิต้อนรับได้ดีกว่าผม ผมก็บ่รู้คือกันครับ แต่ผมก็เต็มที่แล้วนะครับ เต็มที่กับพี่น้องแรงงานไทยที่เดินทางมาใหม่นะครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม ครับ จั่งใดก็จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ